สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง amintv อีกครั้งนะครับวันนี้มาคุยถึงเรื่องของการผ่อนรถนะครับกับ Grab ที่เป็นของ BYD เพิ่งมีข่าวล่าสุดไปจริงๆก็มีทั้ง BYD ก่อนหน้านี้ก็เป็น MG แล้วก็รถน้ำมันก็มีพวก Camry นะครับพวกCity นะพวก City Car แบบ Grab Car จัด Grab เนี้ยก็มีนะครับก็มีโครงการทำกันแล้วแต่บางคนไม่มีคือมันดีสำหรับตัวของคนที่ไม่สามารถมีเงินดาวน์ที 10% อย่างน้อยก็ต้อง 8-9 หมื่นถูกปะ 100,000 ขึ้นไปก็ต้องเงินไปดาว นะครับแล้วก็บางคนไม่ ติดเครดิตบูโรนะครับมันก็ไม่สามารถผ่อนรถได้อันนี้ก็ส่วนหนึ่งอันนี้เข้าใจ นะครับแล้วก็ จริงๆก็อยากให้เลือกดูนะครับว่าคุณจะวิ่งอะไรวิ่งตัวของ Dolphin Dolphin ก็คือตัวของเป็น Grab Car ทั่วไปซึ่งราคาตอนนี้ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากมี Grab Saver มาอีกอย่าลืมนะ Grab Saver แม่งถูกกว่า Grab จัด Grab อีกนะ ในอดีตที่เฮียวิ่ง Grab Car มาเนี่ยราคามันก็ดีอยู่แล้วถูกปะคือมันสมเหตุสมผล เพราะเราเป็นรถป้ายดำเราไม่สามารถรับข้างทางได้ นะครับมันก็เลยราคามันต้องสมเหตุสมผลนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนหลังมีจัด Grab จัด Grab ก็คือเป็น Grab แท็กซี่กับ Grab Car ลูกค้าเรียกรถจำรถคันไหนที่ใกล้กว่าก็ไปส่งที่ลูกค้าไปรับลูกค้า นะครับตอนหลังมี Grab Saver ซึ่งราคาแม่งถูกกว่าจัด Grab ถูกปะใคร วิ่งอยู่ตอนนี้คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ช่วยซาวเสียงเช็คเสียงกันให้เฮียหน่อยว่ามันถูกกว่า นะครับเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้มาก็ผ่อนนะครับก็แน่นอนนะครับเลเว่ก็คงต้องมองว่าเราสามารถ หนึ่งส่วนหนึ่งถ้าเอารถมาผ่อนกับให้ Grab เนี่ยหาลูกค้าให้ รถพวกนี้ก็สามารถเอามา เหมือนวิจัยและพัฒนาต่อได้ก็คือเหมือนแบบคือบางคนเนี่ยซื้อรถมามันขับไม่ได้เยอะ นะครับแต่ คือว่า ถ้ามารถใช้สาธารณะปุ๊บเนี่ยมันได้เยอะนะครับพอได้เยอะปุ๊บมันก็จะรู้ว่ารถตัวนี้มีสมรรถภาพดีแค่ไหน นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่ง นะครับ BYD ก่อนหน้านี้ก็มีการเอารถมาเทสแล้วมาวิ่งเป็นแท็กซี่ VIP อันนั้นราคาดีมาก นะครับใครที่เคยวิ่งอยู่ก็ ดูคลิปนี้คอมเมนต์กันหน่อยละกันคนที่จะผ่อนตัวนี้มันมีตัวอย่างด้านล่าง นะครับ มีตัวอย่างด้านล่างอีกนะครับเขาบอกว่าอย่างเช่นรุ่น BYD Dolphin นะครับผ่อนรายวัน700คุณต้องวิ่งให้ได้วันละ700นะครับ700เนี่ยเดือนหนึ่ง7 3 21เดือนหนึ่ง 21,000 โอ้เดือนหนึ่ง 21,000วันหนึ่งต้องวิ่งให้ได้วันละ700ลองคิดดูนะอันนี้ลองคำนวณดีๆแล้วทุกวันเนี่ยถ้าคุณสมมติคุณจะหยุด3วัน5วันคุณต้องเตรียมเงินมาเพื่อจะผ่อนเลยนะ ถูกไหม ผ่อนรายสัปดาห์นะครับ 4,900 ระยะผ่อนประมาณ 72 เดือน นะครับ อันนี้ก็ลองคิดกันดูลองคำนวณดีๆนะครับ เดี๋ยวเงื่อนไขมาคุยที่หลังนะครับ อยากให้คำนวณดีๆว่า คืออย่างที่เฮียบอกเมื่อคลิปที่แล้ว เมื่อเราผ่อนกับ Grab ตัวเนี้ย ต้องดูเงื่อนไขด้วยรถคันนี้เราสามารถไปร่วมกับแอปพลิเคชันอื่นๆได้ไหม นะครับ เราอาจจะมีมือถือเครื่องที่2เพื่อจะรับงานโบ๊แต่แน่นอน ถ้าเงินในกระเป๋าไม่พอ คุณต้องเอาเงินสดเติมเข้าไปในกระเป๋าตังค์เพื่อผ่อน Grab นะครับ ต้องวางแผนการเงินให้ดี คุณไปวิ่งโรบินไลท์นะครับเอเชียไลท์นะครับ นู่นนี่นั่น นะครับ ต้องวางแผนกันให้ดีๆนะครับ แสดงว่าเนี่ยสมมุติว่าคุณไปผ่อนออโต้3 BYD Seal ซึ่งมันเป็นลานอัพ อาจจะตกวันละพันได้ไหมอ่ะ มีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์วันละพันได้ไหม ก็น่าจะมีสิทธิ์นะครับ แล้วต้องมองด้วยว่า เราจะได้ลูกค้าฐานแบบไหน ไอ้ Dolphin นะได้ Grab Car Atto 3ได้ SUV Premium นะครับ Seal ได้พรีเมียมอย่างเดียวไม่ได้ SUV เนี่ยก็ถ้าอยากออกจริงๆก็แนะนำ Atto 3แล้วถ้าวันหนึ่งรถเสียล่ะเขามีเงื่อนไขมีอะไรช่วยเราได้บ้าง รถเสียเกิดอุบัติเหตุ รถเสียไม่ใช่ ว่าถ้าเราทำเสียมันเป็นเพราะ ตัวรถเองเนี่ยเขามีรถให้เราวิ่งไหมณวันรถเสียเนี่ย สมมุติว่าคุณไปเช่าแท็กซี่เนี่ย แท็กซี่เสียแม่งจอดปุ๊บคุณไปเอารถคันใหม่ได้เลย ถูกปะแต่อันเนี้ยต้องลองดู คิดหนักๆนะครับ คิดหนักๆคำนวณให้รอบด้าน วางแผนระยะยาว10 ปี นะครับ โอเค วันนี้มาพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับ อยากมาเตือน ให้คิดหนักๆคิดเยอะๆเขียนลงในกระดาษนะครับอย่าคิด อยู่ในสมองเดียวให้เขียนลงกระดาษเขียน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 ให้ครบเลย นะครับ ว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง หาข้อมูลให้เยอะที่สุดไม่ต้องรีบครับ ไม่ต้องรีบ นะครับ เดี๋ยวจะเครียดนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ